สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้จ่าป้อพาท่านผู้ชมเดินทางมาติดตามตัวเลขแนวทางความฝันกับน้องก้องค่ะน้องก้องนี่เพิ่นฝันเห็นพ่อนาคค่ะท่านผู้ชม พ่อนาคหรือว่านาคที่เพิ่นกำลังจะบวชเนาะ ท่านผู้ชมเนาะโกนผมเป็นนาคแล้วค่ะท่านผู้ชมมาบอกเลขน้องก้องว่าซั่นสามโตเด็ดๆเลยค่ะเรื่องราวความฝันสิเป็นจังไดเดี๋ยวมาให้น้องก้องเว้าให้ฟังเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะไปค่ะไปติดตามตัวเลขแนวทางความฝันกับน้องก้องนำกันค่ะ
สวัสดีครับน้องก้อง
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะน้อง
สวัสดีครับ
ะ
กล้องค่ะ
อัปเดตครับ FC เป็นไงอาการเจ็บป่วยไข้แน่แล้วบ่ครับ
ไอ้เนี่ย
ไข้แน่แล้วแต่หน้าก็จะค่ำๆแหน่จักหน่อยเนาะ เอาเดี๋ยวก็สิค่อยขาวใสออกดอกครับ FC ฝันแนวใดครับ
มันแบบ เมื่อน่ะ
ไปหน้า
ไปไต่กบ
โอ้ไปไต่กบเลยบ่ครับ
มันเอาไปไต่กบไปเกาะกันนะไปส่วน
อืมครับ
ลงมาบาด
ไปพ้อผู้ใดครับ
ไปขอ เมซี่นะครับ
ไปไต่กบไปเจอเมซี่
ครับ
ห่วยครับแนวใดอีกเนาะ
พ่อขาวนะครับ
ฮะ
มันเมซี่หรอกพ่อขาวนะครับ
พ่อขาว
ครับพ่อขาว หนักนะครับ
ฮะ
นาคนะเขาเอิ้นเอียง
ไป
นาค
อันไปพ่อนาค
เออครับนาคเขาเอิ้นนาคคนใกล้สิบวชนะครับ
นาค โอ้นาค
เออพ่อนาคพ่อนาค
นาคนาคครับนาคพ่อนาค
ไปพ่ออยู่ตรงหน้า
งานนำไต่กบ
บ่ ใส่สุด
ครับ
ไปพอ
โบแมนเมซี่เนาะ
บ่
ครับผม จังไดอีกครับไปไต่กบได้อยู่บ่ละกบนะครับ
ครับ ได้อยู่
ครับ
ก็ได้ไอเดียมานะ
ไปเจอพ่อนาคให้เลข
ครับ
เอาตัวไหนตัวไหนให้ตัวไหนครับ
ให้
ตัวไหน
846ครับ
846ครับ
กับ23
846กับ23
ครับ
ครับ FC พ่อนาคเพิ่นบอกเลย
ครับ
พ่อนาคนี่ฮู้จักกันอยู่บ่ล่ะครับ
ครับ บ่ครับลงมันตั้งแต่ลุ่มนะครับ
มาแต่ลุม
ครับ
ลุมทางไหนอีกครับน้องกอก
ลาว
ฝั่งลาว
ครับหน้าผมติดกับชายแดน
โอ้หน้าติดกับชายแดนฝั่งลาว
แม่น
ครับผม FC
แม่นพญานาคบ่ฮึ
บ่
บ่ครับพ่อนาคครับ
บ่ พ่อนาคเนาะ
พอนะ
พ่อนาคพ่อนาค
แม่นครับเพิ่นกำลังสิบวชนะครับบ่าวแต้มพารวย
อืม ครับครับ
ครับ
ค่ะน้องแต้มไปจังไดจังไปขอพ่อน่ะ
น้องก้อง
น้องก้อง
น้องกล้อง
กล้องน้องกล้อง
ครับผม
ขอโทษด้วยเนาะ
เป็นหยังครับเพราะว่าประบนคนอีสานของเฮานี่เพิ่นกำลังมาติดตามเนาะ
ค่ะ
จังไดอีกครับ
ครับ
ครับนี่
ครับ
ฝันบ่ยาว
อ๋อบ่เป็นหยังครับว่าแต่ใดตัวเลข
ฝันว่าได้ไปไฮ่ไปนา
นอนฝัน
ไปไต่กบกบได้จักโตได้จักโตกบนั่นครับ
ไปไต่กบ
ก็เรียกว่าฝัน
ครับได้บ่
ก็ได้อยู่ครับ
ได้อยู่ แต่หันบ่ฮู้เนาะ
3-4 โต
เออเอ้าบ่ต้องแปลหรอก
ไปตามที่โต
เพราะว่าพญานาคเฮาพ่อนาคเฮาบอกเลขแล้ว
พ่อหน้า
งวดนี้เพราะว่าน้องก้องเพิ่นก็ ป่วยครับ FC กำลังไข้แน่เนาะก็เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางครับ เอาขอบคุณครับน้องก้องไผสิถามหยังอีกครับ มีแนวไหนเอาถือนะครับถือนะ
บ่ค่ะ
นี่จดไว้ให้แล้วล่ะครับ FC เพราะว่าน้องก้องเพิ่นก็ <coughs> จำตัวเลขบ่ค่อยได้ก็ต้องจดไว้ให้เพิ่นเนาะครับ
ท่านผู้ชมเป็นตัวเลขของน้องก้องเนาะฝันเห็นพ่อนาคค่ะมาบอกเลข846แล้วก็23เนาะโชคหมานกับตัวเลขของน้องก้องค่ะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอฝากช่องค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าป้อค่ะถ้ามีตัวเลขเรื่องราวความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะแต่อย่าฟ้าวไปไสค่ะมื้อนี้จ่าป้อมีของดีมาฝากค่ะเป็นหนวดสีเผิงน้องช้างค่ะไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะนมัสการค่ะหลวงปู่
เจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเผิงน้องช้างแล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการ ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องสร้างนวดสร้างหรือเกี่ยวกับสร้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ เป็นเมตตามหานิยม ไปไสมาไสกษัตริย์มาวิธีไปบูชเทวดาคนรักสมรักษาคนให้เกียรติสร้างแต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของบริบาลในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำสร้างส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลงมันจะมีตัวผู้กับตัวแม่ อยู่ใน ตัวนี้ที่เฮ็ดไม่นี่มันครบสูตรอันนี้ไปใส่มาใส่ก็แนะนำว่าหลงแล้วหลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสรรพคุณคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันคำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดี ไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกเขาก็เงิดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใดเนี่ยส่วนมากหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรืองประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่าง คือสร้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูป่ากูเมืองเมื่อพระมหากษัตริย์ใดก็ใส่สร้างต้องใส่สร้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานาบได้ขี่มันเขาบ่เอานอกหันดีเบิด ว่าจะขนสร้างหนังสร้างประกับสร้าง อันนี้ที่รามาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ่งผึ่งตัวนี้คือน้ำมันสร้างตกมัน ได้มาจากลูกคนเลี้ยงสร้างอยู่สีอยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้ เป็นนวด ผสมเสร็จของงาสร้างแล้วก็พวกหนังสร้างนองสร้างร่วมกันคือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญสร้างสลอกศาลาสร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าเสาคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของสร้าง คือพลังสร้างทุกอย่างมันสร้างมันเป็นสัตว์ใหญ่
ค่ะ
สัตว์คุณทั่วประเทศต้องใส่สร้างพระเจ้าอิบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใส่สร้างก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องร่างถือว่าเป็นเครื่องร่างของขลังให้ญาติโยมไป
สาธุสาธุค่ะ
ถู
ค่ะท่านผู้ชมจ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก FC ทางบ้านค่ะ เป็นหนวดสีเผิงน้องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม หนวดเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นหนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใส่ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชมดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะว่ามีมวลสารอีหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะทางด้านในนี่ของหนวดนี่จะมีเส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชมที่เห็นเป็นเส้นๆอยู่นี่เนาะค่ะเนาะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมันช้างตกมันเนาะค่ะเนาะน่องช้างค่ะหนังช้างค่ะท่านผู้ชมใส่ปลุกเสกใส่มวลสารทั้ง3อย่าง4อย่างนี่ปลุกเสกร่วมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะได้ออกมาเป็นหนวดสีเผิงน่องช้างค่ะใส่ในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะใส่ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดดวงตกดวงกำลังตกเฮ็ดอิหยังก็บ่พอสิได้บ่พอสิดีก็สามารถเอาตัวนี้ไปซอยได้ค่ะท่านผู้ชม ในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเอาหนวดสีเผิงน้องช้างนี่ไปใส่ค่ะ ในการเจรจาในเรื่องหนุนดวงค่ะ ผู้ใดค้าขายบ่ดีลูกค้าบ่ค่อยเข้าร้านก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเป็นหนวดเมตตามหาเสน่ห์เว้ากับไผกับผู้นั้นฮักผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเจรจากับผู้ใดก็เพิ่นได้ยินเสียงเฮาเว้านี่เพิ่นก็เกิดความเมตตาสงสารเมตตาฮักค่ะนิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะ ในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมซอยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะโทรมาเลยค่ะท่านผู้ชม เบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ